สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องสมุนไพรนะครับอาจจะแหวกแนวไปนิดหนึ่งนะฮะ ผมอาจจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาเป็นตำนานนะครับ เกี่ยวกับการเคี้ยวหมากนะฮะการ กินหมากนะครับของพี่น้องชาวพม่านะครับว่า ทำไมเขาถึงเคี้ยวหมากกันนะฮะอย่างที่ หลายท่านเห็นว่าพี่น้องชาวพม่าที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็น คนมีอายุปานกลางนะมักจะเคี้ยวหมากกันนะครับ เรื่องเคี้ยวหมากนะมีตำนานมานะฮะ ตั้งแต่นู่นเลยนะครับสืบทอดมาจากประเทศอินเดียนะฮะตามประวัตินะครับ คนอินเดียเคี้ยวหมากแล้วก็ สืบทอดมาทางกรุงสุโขทัยนะฮะตามประวัติศาสตร์แล้วก็มากรุงศรีอยุธยา นะฮะแล้วก็มาถึง คนแก่คนเฒ่าของในประเทศไทยเรานะครับ เคี้ยวกันมาสืบต่อกันมาเป็นประเพณีนะครับ แต่วันนี้ผมจะ มาพูดเกี่ยวกับ ทำไมพี่น้องชาวพม่าถึงเคี้ยวหมากมันมีอะไรดีนะจากการที่ผมไปสอบถามมานะครับเขาบอกว่าการเคี้ยวหมากของเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรละฮะเขาบอกว่า มันเป็นอะไรที่ว่า เคี้ยวให้มันเพลินๆนะบางคนก็บอก ดีคือมันเพลินๆดีกว่าไม่มีอะไรทำอ่ะ อันเนี้ยประมาณนั้นนะฮะก็ ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นนะครับเป็นของว่างชนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่ง ก็ทำให้แก้ง่วงนะฮะเคี้ยวแล้วไม่ง่วง นะครับ ไม่ง่วงนอนทำให้เพลิน กับการทำงานอะไรต่างๆนะ ฮะพิเศษไปกว่านั้นเขาบอกว่า มันเป็นการ ช่วยให้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้นะฮะการเคี้ยวหมากนะครับ ก็น่าจะจริงนะนะครับหันมาเคี้ยวหมากแล้วก็ไม่ยุ่งกับเหล้าบุหรี่นะครับแต่กลับกลายมาติดหมากอีกต่างหากนะครับ ก็ลองดูนะใครอยากจะเลิกเหล้านะก็ลองมาเคี้ยวหมากดูนะครับ การเคี้ยวของเขาเนี่ยไม่ได้กลืนกินนะฮะเขาไม่ได้กลืนก็ เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็คลายน้ำหมากทิ้งนะครับ ถามว่าทำไม เคี้ยวแล้วไม่กลืนแล้วได้ประโยชน์อะไรมานะฮะก็เขาบอกว่ากลืนไปไม่ได้นะฮะมีผลต่อร่างกายเนี่ยนะฮะปูนอะไรต่างๆนะครับ ก็เคี้ยวเคี้ยวก็คลายน้ำออกนะครับถามว่าทำไมแก้ง่วงได้ก็น่าจะ กลิ่นของหมากพลูปูนต่างๆเนี่ยนะก็คงจะนะฮะเขาเรียกอะไรขึ้น ขึ้นสู่ระบบประสาทนะฮะไปกระตุ้นระบบประสาทนะฮะกลิ่นขึ้นไปทำช่องลมทางจมูกก็ทำให้แก้ง่วงได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับการเคี้ยวหมากนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมนะฮะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับนะฮะก็เลย สืบมาถึงลูกหลานนะฮะที่ เคี้ยวหมากกันนะฮะตรงนี้ก็น่าจะมี เหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องชาวพม่าเราที่เคี้ยวหมากนะฮะก็สอบถามดูจริงๆก็ไม่มีอะไรฮะก็บอกว่าเคี้ยวไปตามประเพณีหรือว่าเคี้ยวไปเพลินๆแก้ง่วงบ้าง บางคนก็มีเหตุผลว่าอยากเลิกเหล้าเลิกบุหรี่หันมาเคี้ยวหมาก จริงๆก็ ไม่ได้มีอะไรนะฮะน้ำหมากก็คายทิ้งนะไม่ได้กลืนลงไปถามว่าเคี้ยวทำไมมีประโยชน์ไหมก็นะฮะเหตุผลก็อย่างที่พูดมานะครับก็ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งของการเคี้ยวหมากของพี่น้องชาวพม่าที่นำมาฝากกันวันนี้นะฮะในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ